ต้องปลอดภัยครับทุกคนได้คิดไตร่ตรองโรคร้ายไม่หมายปองครับครับที่ชัดเจนนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสสสครับจาก
ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักสำนักงานกองทุนสนับสนุนอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นในการ
คณะบริหาร เทศคณะบริหารเมืองกระทู้ผู้อำนวยภูเก็ตขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังกระทรวงศึกษาธิการและองค์การอนามัยโลกพบว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้าของเด็กนักเรียนไทยอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี
สุข อำเภอเมือง อำเภอกระทู้ท่านรอง
ครับตอนนี้นั้นน้องพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้น กล่าวตามข้าพเจ้า เจตนารมณ์ว่า ข้าพเจ้า จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งการเสพการผลิต ข้าพเจ้า จะร่วมเป็น และพิษภัยของผลิตภัณฑ์ยาสูบ
สื่อความหมายถึงชีวิตบอกเกิดแห่งควันพิษครับอย่าได้คิดเพียงลิ้มลองสังคมต้องปลอดภัยครับทุกคนได้คิดไตร่ตรองโรคร้ายไม่หมายปองครับเตือนนะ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 ครับ
ทุกๆภาคส่วนเลยนะที่จะมา พูดคุยคุยฟังกันนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวช่วงท้ายเรามี
แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล และที่สำคัญครับขาดไม่ได้วันนี้ก็คือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหรือใครก็แล้วแต่ถ้ามีการจับเอานิ้วไปจี้ในอุปกรณ์ไฟฟ้าเรขึ้นเท่าไหร่เช่นเดียว
สตาฟขอไมค์หนึ่งตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหกล้านถูกไหมคะ ถูกไหม
สวัสดีน้องๆ New Gen ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่เรื่องยาสูบโดยเฉพาะเลยเพื่อให้คนไทยรู้เท่าทันแล้วก็ข้อข้อดีและข้อไม่ดี เช่นมีดที่เราใช้อยู่ ว่ามัน ช่วยคนสูบบุหรี่ให้เลิกบุหรี่ได้ เหมาะสมและถูกต้องไม่ใช่ว่าใครสามารถหยิบมาใช้แล้วเลิกได้แต่เขาพูดพูดให้ชัดว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่ปลอดภัยกว่าอะไรที่มีนิโคตินเนี่ยทำลายสุขภาพทั้งหมดจนถึงองค์การอนามัยโลกเนี่ยกล้าประกาศเลยว่าคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกในปีนี้เนี่ย
ค่ะ
มันใกล้ตัวมากแล้วก็สองสำคัญสำคัญเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าว่าประเทศไทยควร
แน่นอนครับก็จังหวัดภูเก็ตเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับไอ้สิ่งนี้ที่จะต้อง
เทศมนตรีของเรานะครับในเรื่องของคุณภาพชีวิตเราเป็นห่วงเป็นใยอยู่แล้วนะครับท่านนายก
สิ่งที่เราทำได้คือเราจะเป็นคนกลางนะครับในการที่จะประสานร่วมกันระหว่าง
เด็กทุกคนปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง ในส่วนของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดภูเก็ตนะครับในส่วนของการขับเคลื่อนงาน